เช้านี้ที่หมอชิด
ปิดท้ายวันนี้นะคะคุณผู้ชมมีเรื่องดีๆค่ะไปดูตำรวจจิตอาสาน้ำใจงามนะคะพันตำรวจโทวีระนุชศิลป์ค่ะเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็พาลูกสาวตัวน้อยนี่นะคะคุณผู้ชมมาร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ
ที่เล่นดนตรีเปิดหมวกแบบนี้นะคะก็เพื่อจะหาเงินค่ะไปเป็นรายได้ซื้อหมวกกันน็อกบริจาคให้กับเด็กๆนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองที่ต้องขี่จักรยานยนต์ไปกลับโรงเรียนนะคะลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุค่ะ
ครับและในที่สุดเนี่ยนะฮะก็สามารถนำหมวกกันน็อกนะครับไปแจกให้กับเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองจิกรากขาตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีที่สำคัญนั้นมีการแจกให้กับทางผู้ปกครองอีกด้วยนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับรายการต่อไปติดตามสนามข่าวเจ็ดสีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีเธอ ได้คิดถึงเธอ
เช้านี้ที่หมอชิด
ขอความกรุณาท่านผู้ชมที่อยู่ทาง
สี่ใบก็สวย
โรงเรียนเมืองศรีสุวรรณนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับขอ
ทำไมมามา
ขอขอบคุณตำรวจมากเลยนะครับ ที่เห็นความปลอดภัยของผู้ปกครองและเด็กนักเรียนนะครับ
ดีค่ะปลอด เอ่อร่างจะได้ใส่และปลอดภัย ก็อยากจะขอบคุณมากค่ะที่นำหมวกกันน็อกมาแจก